เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบนาฬิกาแปดนาทีพลเอกประวิตรไม่ห่วงซักฟอกนายกรัฐมนตรีเมินคนติงธนกรและแรมโบ้นั่งคณะกรรมการสมานฉันท์ส่วนแก้ พี เอ็ม สองจุดห้า สั่งการไปหมดแล้วขณะเดินหน้าต่อนิคมจะนะเตรียมตั้งคณะทำงานสร้างความเข้าใจย้ำประชาชนได้ประโยชน์ สิบนาฬิกายี่สิบนาทีจุรินทร์ยังมั่นใจเทอดพงษ์ร่วมคณะกรรมการสมานฉันท์เตรียมจัดมหกรรมลดราคาสินค้าช่วยประชาชน สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีมนัญญาสั่งกรมวิชาการเกษตรตรวจสอบตั้งสมาคมวิทยาการวัชพืชหลังเดินนโยบายสวนทางแบนสารเคมีเผยไบโอไทยมีทุนวิจัยหนุนพาราควอต สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีระทึกนาทีกระบะเมายาขับซิ่งพุ่งชนตำรวจสายตรวจนครศรีธรรมราชเจ็บสาหัสสองนาย ล่าสุด สิบนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีททท.เลื่อนจองเราเที่ยวด้วยกันเฟสสองหลังพบโรงแรมทุจริตสามร้อยสิบสองแห่งร้านค้าสองร้อยร้านค้าเตรียมประสานกระทรวงการคลังและธนาคารกรุงไทยเอาผิดทางอาญาและทางแพ่ง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup